กลับมาพบกันช่วงที่ 2 ของแวดวงกำปั้นนะครับยังคงอยู่กับผมเดชาคูรัตนเวชหรือแบรนด์ห้าพระพร้อมด้วยคุณสันติชัยผลชีวินนะครับส่ง SMS มาก็ยังสามารถที่จะส่งกันมาได้นะฮะในช่วงนี้นะครับในการที่จะร่วมสนุกกับทีมงานมวยสยามชิงเสื้อแจ็คเก็ตแบบนี้อยากได้ไหมถ้าอยากได้ก็ร่วมสนุกกันได้นะครับในการส่ง
ครับ ครับ
SMS มาตอบคำถามให้ถูกแล้วกันย้ำคำถามอีกรอบครับคุณสันชัย
ย้ำอีกรอบแล้วกันนะบางท่านอาจจะเพิ่งเปิดมานะครับ คำถามคือ ในหนังสือมวยสยามเอ็กซ์ตร้ายอดมวยไทย Hall of Fame ของเราเนี่ยนะครับเอ็กซ์ตร้า2เนี่ยเล่มนี้ถ้าท่านเป็นเจ้าของแล้วเนี่ย ท่านก็เอาหนังสือมาเลยนะครับแล้วก็เปิดดูว่านักมวยคนไหนเนี่ยอายุมากที่สุดและน้อยที่สุดในจำนวน6คนนะครับที่ย้ำอีกครั้งนะครับ6คนที่ว่านี่ก็มี อภิเดชศิริรันนะครับเดชฤทธิ์อิทธิอนุชิตนะครับเขียวหวานยนตกิจลาวิเดชาชัยสมพงษ์เจริญเมืองและสิริมงคลลูกสิริพัฒน์นะครับ อันนี้ท่านเป็นเจ้าของเอ็กซ์ตร้าอย่างเอ็กซ์ตร้า2แล้วท่านเปิดดูกันเลยนะครับแล้วก็ คำถามที่2บุคคลท่านใดเป็นผู้จุดประกายมอบรางวัลเกียรติยศ Hall of Fame ครับ รวมทั้งคำถามที่3อันนี้เกี่ยวข้องกับหนังสือเลยไม่มีไม่ได้เลยครับเพราะว่าถ้าท่านมีท่านคลิกไปที่หน้า74เลยนะครับแล้วก็จะมีรูปนักชกอยู่คนหนึ่งนะเป็นใครในฐานะนี้มีฉายาในหน้านั้นว่าอะไร
แค่นั้นเองนะครับ
นะครับ 3คำถาม
นะครับช่วงนี้เราจะไปติดตามเรื่องของไฮไลท์มวยไทยวันนี้ศึกแสงสว่างพันปลาครับ
ไฮไลท์มวยไทย สนับสนุนโดย เวทีมวยลุมพินี
พาท่านผู้ชมมาที่เวทีมวยลุมพินีครับวันนี้ศึกแสงสว่างพันปลาของเสี่ยติ่งนะครับคุณสมเกียรติไตรพัฒนาพรครับเป็นโปรโมเตอร์ผู้จัดศึกนะครับ
ครับ
วันนี้นี่ให้ดูคู่ค้ำกันก่อนนะครับเทพนิมิตสิทธิ์มนชัยครับฝ่ายแดงเจอกับสองคมสิทธิ์เจริญทรัพย์ฝ่ายน้ำเงินนะครับเวทเนี่ย119กับ121เทพนิมิตนี่ต่อให้2ปอนด์กรรมการผู้ห้ามครับพงษ์พันธ์รัตนสุนทร หมายหมดยกแรกเนี่ยทางด้านของเทพนิมิตครับมวยหมัดกำปั้นแรงต่อก่อนครับ 3-2 ก่อนที่ยกที่2นั้นจะพลิกมาที่2คมครับราคาเพียงแค่ยันเสมอยกนี้ยกที่3ครับ
ครับ
เทพนิมิตเนี่ยมวยประเภทหมัดหนักกำปั้นโป้งเดียวจอดนะครับ ในขณะที่สองคมเป็นมวยประเภทเข่าในเหนียวแน่นวัดกันคนละอย่าง เทพนิมิตนี่ไม่ชอบเข่านะครับ
ครับ
ในขณะที่สองคมก็ไม่ชอบหมัดแหม
อ้าวแม่
เป็นซะอย่างนั้นนะฮะ เรียกว่ามวยคู่นี้นี่ก็แลกกันอย่างตื่นเต้นเร้าใจนะครับ เกาะในกันอยู่ครับ สองคมนี่ต้องพยายามประชิดวงโอ้โหกระซวกลูกนี้ครับโอ้ยเทพนิมิตโดนเข้าไป
โอ้ย ครับ
อยู่วงในแบบนี้เสียเปรียบครับเทพนิมิตไม่สามารถที่จะต่อยได้ กรรมการพงษ์พันธ์นั้นแยกออกนะครับต้องมาหันมาสู้วงนอกครับต่อยได้หมัดเดียวเจอคว้าเลย
อืม
โอ้โหเจอคว้าแบบนี้นี่ยุ่งเหมือนกันครับทำไงดีครับ ต้องวางแผนแก้เกมให้ดีครับหมัดเนี่ยมาเมื่ออยู่ในระยะประชิดนี่ต่อยก็ต่อยลำบากเนี่ยครับเจอปล้ำในตีเข้าไป โอ้โหสองคมนี่วันนี้ต้องถือว่าวางแผนมาถูกทรงเลยครับ
ครับ
หมดไป3ยกนะครับเจ้าตัวนี้ยิ้มออกมาสบายใจนะครับ 5-2 มีให้เห็นแล้วนะครับเป็นต่อ ตามกันต่อครับยกนี้ยกที่4แหมออกมานี่นะครับ ต้องเน้นศอกแล้วนะครับแต่ก็โดนก่อในอีกต่างหาก
ครับ
เทพนิมิตนี่วงนอกอันตรายนะครับ อันตรายจริงๆนี่ต้องระวังสองคมนี่ ต้องเก็บค้างให้ดีครับ เก็บได้แล้วนี่ต้องเข้าวงในเลยครับต้องประกบวงใน โอ้โหแต่หมัดนี่ก็ยังเฮได้เสียวตลอดครับยกนี้ออกมานี่มีทั้งหมัดมีทั้งศอกครับเทพนิมิตนี่จัดหนักเลยครับ โอ้โหครับได้เสียวครับถ้าโดนไปนี่ก็มีสิทธิ์น็อกเหมือนกันครับสองคม
โอ้ย ครับ มา
ทีต่อทีดอกต่อดอกเอามา นี่ครับล่อกันหนักๆเลยครับกระโดดโจรโยนเข่าเข้าหา
โอ้ย
เกาะใน โอ้โห เอาพยายามสู้เข่าเหมือนกันครับเทพนิมิตมาจะมาแย่งอาชีพของสองคมหรือไง มีศอกครับฟันมาเมื่อสักครู่นี้ได้เสียวเลยครับ
โอ้ย เอา
หมดแล้วครับหมดเข้าไป โอ้โหเกมนี้ต้องบอกว่าสนุกเลยครับมวยคู่นี้ กระซวกเข่ากระทุ้งเข้าไปตีเข้าไป มาเทพนิมิตนี่ ต่อยไม่ได้นี่เจอเข่าไปเยอะเหมือนกันครับ เริ่มแผ่วให้เห็น โอ
โอ้
ยถีบลูกนี้ละหงายท้องตึงเลยครับมอนยันหลัก
ย มา
ไปเลยครับราคานี่ไปไกลเลยครับ
โอ้โห
4ยกช้อยเก็บฉากครับ โอ้โหราคาที่ต่อยาวครับ ยก5ยกสุดท้าย มาเรียกว่ายังเหมือนเดิมเลยครับ ออกมานี่ต้องเกาะในเกาะให้อยู่ มาต่อยนี่วืดเลยครับนะฮะไป เข้าข้างหลังไม่ดีครับ
เอา
นี่ครับจะต่อยนี่เจอเขี่ยขาหน้านี่เสียหลักล้มเลย
แหม
โอ้โห ต่อยมานี่คล่อมไปหมดนะครับเทพนิมิตแหมมาตอนนี้หมัดด้านซะแล้วก้มกราบนะครับมวยรุ่นน้อง ไม่มีปัญหาอะไรครับ สองคมก็ชนะไปสบายครับ49-47จากกรรมการอภิศักดิ์คำละเอียดและก็มนัสนิ่มมณีส่วนวิสุทธิ์ยิ่งอุปการนี้ให้ชนะ50-47เลยนะครับ มาดูคู่รองครับชาติชายน้อยสประสบโชคครับฝ่ายแดงเจอกับนนทกิจตอหมอศรีครับฝ่ายน้ำเงิน เวทของคู่นี้นะครับชาติชายน้อย133นนทกิจ135กรรมการผู้ว่าบนเวทีครับอุดมดีกระจ่างนะครับ ยกแรกนั้นยังไม่มีอะไรหวาดเสียวครับยกที่2นี่ชาติชายน้อยต่อก่อนเลย7-4ยกนี้ยกที่3โอ้ยเสียหลักล้มลงไปครับชาติชายน้อย ดูรูปร่างนี่นะครับทางด้านของนนทกิจฝ่ายน้ำเงินนี่จะดูว่าได้ใหญ่กว่า
ครับ
เป็นมวยรุ่นน้องครับห้าวขึ้นมา นี่ครับพยายามที่จะโหนลงมาเกาะในปล้ำตี ในขณะที่ชาติชายน้อยนี่ต้องถือว่าการผ่านมวยนี่ผ่านมาเยอะกว่านะครับเป็นมวยรุ่นพี่ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเจอชาติชายเจอมวยรุ่นน้องอย่างนนทกิจนี่ครับ
ครับ
รุ่นน้องไม่กลัวสักอย่าง
อืม
นะเตะเลยครับเตะเด้งดึงเลยเอา
เอา
เกาะนายนี่เสียบข่าวเอามายัดไส้มีเหมือนกันนี่
โอ้โห
<laughs> มาจะวางแข้งไม่ถึงครับ
ตุ้ม หมัดมาแล้วนะอ่ะ ดูครับ ขอรับฟัดใน เอาละทีครับเอา ยัดไส้เข้าไปครับเอา โอ้โห
นี่ครับกรรมการอุดมแยกออกครับ3ยกผ่านไปนะครับปรากฏว่าราคาตอนนี้ครับอยู่ที่ชาติชัยน้อยครับ7-4ตามกันต่อครับยกนี้ยกที่4นะฮะ ยกนี้นี่ต้องเดินให้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับชาติชัยน้อย
ครับ
มากำลังเป็นต่ออยู่นะครับกำลังเครื่องกำลังติดมาแต่ว่าวันนี้นี่รุ่นน้องครับดักไปดักถีบครับถีบนำไปก่อนมีแข้งตามครับวางแข้งเข้าไปปักเขาให้ โอ้โหซ้ายยาวๆแล้วก็ค้ำแทงครับนนทกิจ
โอ้โห
ตอหมอศรีครับเป็นมวยในคาถาของคุณตู่สามพรานครับหรือคุณตู่ตอหมอศรีนั่นเอง นี่ครับโอ้โหแทงเข้ามาลูกนี้สวยงามเจิกเข้าไปอีกทีหนึ่ง หมัดแยบนำมีแข้งตามแหมเรียกว่าต่อยนี่ ไม่ปะทะด้วยโดยตรงนะครับแต่ว่าเลือกที่จะออกอาวุธเน้นๆนะครับคุณสารชัย
ครับ ดูครับโอ้ย
โหลงมาตีอ้าว
แม่วางแข้งซ้ายโอ้ย
เนี่ยเจอแข้งขวาอีกทีนะครับ ออกได้เข้าเป้ามากกว่าวงในก็ยังตีได้ โอ้โหนอกก็ได้ในก็ดีครับนนทกิจ นะครับ แทงนี่เนื้อเน้นเน้น
เอา
โอ้โห ยังแข็งแรงอยู่นะครับชาติชัยน้อยพยายามจะโต้เหมือนกัน
โอ้โห
นี่ครับน่ะวางแข้งเข้าไปอ้าวโอ้โหเจอบิดเหลี่ยมลูกนี้เสียหลักไปเลยครับ
อ้าว
ราคานี่ไหลพรวดเลย โอ้โห ยังสู้ในกันอยู่ครับมวยคู่นี้เนี่ย เขาอาชีพด้วยกันทั้งคู่นะครับอ้าววางแข้งอีกทีหนึ่ง มีศอกมีดักครับนนทกิจนี่อาวุธนี่ต้องบอกครบเครื่องต้มยำนะครับ
โอ้ยศอก
หมัดเท้าเข่าศอกมีครบเครื่อง
โอ้ย
อ้าวแหมเตะจนเอียงเลยอ้าว
<laughs>
โอ้โหยกสี่ยกเดียวนี่โอ้ยครับเห็นหน้าเห็นหลังเห็นอนาคตนู่นเลย
ครับ
จะฟันศอกก็ฟันไปโอ้โหจะตอกด้วยศอกแม่ดูครับ
เอา
สี่ยกผ่านไปครับปรากฏว่าราคาตอนนี้ครับโอ้โหขาดแล้วนะครับนนทกิจเป็นต่อยาวเลยครับ ยก5ยกสุดท้ายนะครับ ไม่มีทางเลือกอีกแล้วครับชาติชายน้อยต้องออกมาไล่ต่อยไล่น็อกให้ได้ แม่แต่ว่าพื้นเพนี่เป็นมวยเข่านี่สิ
ฮะ
โอ้ดูเจอเตะแม่เตะเบิ้ลยังแต่กระสอบทรายพ่อคุณเอ้ยโอ้โห
โอ้โห เอาทีไหมกัน ไม่มีปัญหา
เรียบร้อยครับต้องก้มกราบเลยครับ
ครับ
นนทกิจนะฮะก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนไป คะแนนที่ออกมานี่ก็โอ้โหฮะ49-47นะครับจากธนงพุ่มพาณิชย์แล้วก็ไพรัตน์ดิษฐาพรส่วนอนันต์เปี่ยมสุคนเนี่ยให้ชนะไป50-47มาดูคู่เอกนำรายการนะครับแก้วกังวานไก่ย่าง5ดาวครับฝ่ายแดงเจอกับขวัญข้าวชอราชพัสดุอีสานกับฝ่ายน้ำเงินนะครับ
ครับ วางซ้ายแล้วครับ
มวยคู่นี้นี่ ถ้าจะผิดพลาดนะฮะมวยคู่นี้นี่ต้องเป็นมวยที่เวทีมวยราชลุมพินีนะครับวันนี้ไม่ใช่ราชดำเนินนะฮะ ทีมงานของผมนี่ยังไงกันนะครับเอ้าไม่เป็นไรนะครับก็แจ้งให้ทราบกันแล้วกันนะครับสำหรับคู่เอกนำรายการเนี่ยครับแก้วกังวานสองสงวนชัยหรือว่าไก่ย่าง5ดาวนะครับ
ครับ ดู ครับ
เจอกับขวัญข้าวชอราชพัสดุอีสานนะครับซึ่งก็ปรากฏว่าทางด้านของขวัญข้าวนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้ครับ ก็เรียกว่า ออกอาวุธได้อย่างเข้าเป้ามากกว่าแล้วก็เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้ขาดลอยนะครับขาดลอยครับคะแนนที่ออกมานะครับ50-47นะครับจากกรรมการสุภาพบุรอดบุญพาปรากฏผลส่วนเลิศศิลป์ธรรมนิยมเนี่ยให้ชนะไป49-47นะครับ อันนี้ก็ต้องเรียนต้องกราบขออภัยบรรดาแฟนมวยด้วยนะครับที่เอาภาพผิดนะฮะทางทีมงานนะครับรับทราบและเปลี่ยนนะครับ
ครับ
ก็ นะครับผมนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับเอ้าผลการชกคู่อื่นมีไหมฮะถ้ามีมาเลยครับ ในคู่ของตะเพียนทองอขำอินนะครับแพ้คะแนนวันเผด็จชอพินราชครับ ป้อมเพชรเอราวัณนะครับแพ้คะแนนวีรชาติโชโคยูฮะอีซูซุครับ เลิศนิมิตสิทธิ์จากกุ้งชนะคะแนนหนุ่มตรังน้อยสสามชัย ตะกรุดทองออ้วนสุวรรณนะครับแพ้นอกให้กับสุมาอี้สวีรวรรณยกที่4นะครับ เทพนิมิตสิทธิ์มนชัยแพ้คะแนนสองคมสิทธิ์เจริญทรัพย์ ชาติชัยน้อยสประสบโชคครับแพ้คะแนนนนทกิจต่อหมอศรี คู่เอกนำรายการครับแก้วกังวานไก่ย่าง5ดาวครับแพ้คะแนนขวัญข้าวชอรับพัสดุอีสาน หลังคู่เอกครับมีในคู่ของเพชรศิลาโชคุยุฮะอีซูซุแพ้คะแนนโคปยักษ์ เทศบาลตำบลนาคำไฮ ยิ้มสยามนครเมืองเดชนะครับแพ้คะแนนสิงห์ดำศรีพนมยิมนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยกันไปนะครับ ก็ยอดค่าผ่านประตูของศึกแสงสว่างพันปลานะครับในวันนี้เก็บได้ทั้งสิ้น 586,620 บาทนะครับมีชาวต่างชาติเข้าชมนะครับ147 คน
อืม
ก็วันนี้นี่เสียติ่งก็คงจะ ขาดทุน
ขาดทุนแน่เพราะว่าอย่างลุมพินีนี่ก็ต้อง6-7 แสนขึ้น
นั่นน่ะสิครับผมนะฮะออกมาแล้วก็ญาติชาวต่างชาตินี่ก็ช่วงนี้ลงซีซั่นด้วย
น่าถึงจะนั่นนะครับ โลแล้วครับเพราะว่าเป็นช่วง
147 เอง
ซัมเมอร์ของเขาแล้วที่เมืองนอกนะเป็นช่วงซัมเมอร์แล้วก็คงกลับไปพักอยู่ที่บ้านกันแล้วก็กว่าจะเฮงกันอีกก็คงจะต้องช่วงปลายปีอะคุณเดชา
ฮะ ใช่นะฮะ นั่นน่ะสินะครับอ้าวไม่เป็นไรครับช่วงนี้โปรโมเตอร์มวยก็ต้องจัดมวยนี่เน้นคนไทยให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับเอาละครับช่วงนี้พักกันก่อนครับ
นะฮะ ใช่ ครับ